โอ้ยหิวข้าวมากเลยอะทำไมแถวมันยาวจริงๆเลยวันนี้เนี่ยเจ้าหมี
ทำไมแถวมันยาวอย่างนี้เนี่ย
ใช่ฉันหิวข้าวมากเลยอาหารกลางวันของพวกเราเราจะเรียนทันไหมเนี่ย
โอ้ ย ไปไม่ทัน
เฮ้ย
ทันอยู่แหละมั้ง
แล้วมั้งเนี่ย
แต่แถวมันยาวมากนะโอ้ เราจะอดข้าวไม่ได้หรือว่าเราเอาข้าวไปกินในห้องได้ปะฮะ
จะบ้าเหรอเข้าไปกินในห้องเนี่ย
ห้องเรียนน่ะไม่ได้หรอ
ไม่ได้เดี๋ยวคุณครูตี
เอาเหรอแล้วจะทำยังไงเนี่ย โอเคเราต้องแซงคิวสินะมาเจ้าหมีแซงได้ปะ
ไปแซงคิวเลยแซงเลยนั่นน่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ
นี่ไง
เดี๋ยวนะคือแมปอื่นอ่ะเขามีแซงคิวใช่ปะอันเนี้ย
ใช่
มีย้อนกลับดูนะ
อ้าว
ไอ้มีคนแซงฉัน
ไม่อยากไปเรียนไม่อยากไปเรียน
นี่แน่
มันมีย้อนกลับด้วยอ่ะ
ไม่เอา ไม่อยากไปเรียน
ไว้อันนี้มันไปกินข้าวที่โรงอาหารเนี่ย
เอากินข้าวเหรอไม่บอกแต่แรกโถ
หิวข้าว หิวแล้วจะกินข้าว
ไว้
ลงไปสิ
ดีแหละ
ยายหิวยายจะกินก่อนหลบไปเจ้าหัวลูกชิ้น
ฉันก็จะกินข้าวเหมือนกันไม่งั้นเดี๋ยวเรียนไม่ทัน
เรียนไม่ทันนะบอกไว้ก่อนเลย
ใช่แต่ตอนนี้ทำไมแถวไม่ขยับเลยอะเจ้าหมีเราอยู่เลขนี้มานานแล้วนะ
ลงไป
ไปด้วย
มันก็หิวมันไม่ยอมนี่แน่
เอาสิเอาสิเอาสินั่นแหละนั่นแหละ
นี่มาดิมาดิมาดิ
อันนี้ลงไปให้หมด
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาไม่จบไม่จบ
โอ้แถวขยับแถวขยับแล้ว
แถวขยับแล้วคิวที่
ใกล้แล้ว
56แล้ว
ลงไปเจ้าต่อเร็ว
ไปด้วย
ลงไปลงไป
นี่ไงลงไป
มาเร็ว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 
ยายหิวแสบท้องหมดแล้วเนี่ย
ไป นี่
เฮ้ยทำไมโรงอาหารมันแปลกๆอ่ะดูดิมันกระจัดกระจายหมดเลยอ่ะเห็นไหม
นั่นน่ะดิโรงอาหารกระจัดกระจาย
แล้วไม่มีคนนั่งเลยมันแปลกมากเลยอ่ะแล้วคนที่ต่อคิวเขาไปกินข้าวที่ไหนกันอ่ะอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
อยู่ในห้องครัวเปล่าเฮ้ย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 อะไรอ่ะเฮ้ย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 
โอ้ มันไม่ยอม
เฮ้ยเจ้าหมี
เฮ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะอะไรอ่ะแซงคิวนิสัยไม่ดีนี่แซงเดี๋ยวก่อนเงินไม่มี
แซงเร็ว เงินไม่มี
เฮ้ย
เงินไม่มี
ไปเร็ว
อุ้ยโอ้ยโดนเราคืนเหรอ
โอ้ย แซงมันแซงมันเร็วแซงมันเร็ว
ได้เลยจัดไป
นี่นี่มาดิมาดิมาดิ
โอ้โห
สู้มันสู้มันสู้
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวฉันกดแล้วบอดี้กดนะอะไร
ได้
นี่ ทุกคน
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
เห็นนู่นปะ
ไหน
อะไรอะ
นั่นมันป้าที่ขายอาหารกลางวันให้พวกเรา
ป้าขายอาหารกลางวันเหรอเจ้าต่อตอร์ปิโดมันแซงเจ้าต่อตอร์ปิโดไปแล้วอะ
นั่นน่ะ อ่ะแซงคืนแสดงว่าร้านป้าร้านนี้
เดี๋ยวบอดี้แซงมันโอ้ย
แบบดังมากๆเลยอ่ะมีกล้องวงจรปิดด้วยดูดิเต็มไปหมดเลยเห็นไหม
โอ้โห
โอ้โห
หิวว่ะ
หรือว่าอะไร
ยืดจังเลยลงไป
หรือว่าอาหารอร่อยมาก
นี่แน่ลงไป
อาหารมันอร่อยเหรอฮะกินแล้วตัวเรืองแสงเลยเหรอเป็นแพลงก์ตอน มะเนี่ยฮะ
แน่นอนฉันว่านะร้านป้าคนนี้น่าจะขายแบบอาหารอร่อยแน่นอนเลย
ถ้าอร่อยแกก็แซงไอ้เจ้าคนข้างหน้าเลยเจ้าต่อทอร์ปิโด
ได้เลยไป
ฉันหิวแล้วไปไปเจ้าบอดี้เร็ว
แซงมาแล้วฉันรอจังหวะอยู่
นี่แน่ไปไปหิวแล้วหิวแล้ว
ไม่ฉันกลัวว่าอะไรรู้ป่ะเราจะกินอาหารกลางวันไม่ทันเราจะไปเรียนไม่ทัน
คนแรก เพราะว่า เออใช่กินอาหารกลางวันไม่ทันเร็วแซงได้ไหมเจ้าต่อตอร์ปิโด
โอเค ได้เลย อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยโดนอ่ะโดนเอาคืน
ไม่เป็นไร
สู้มันสู้
ไปแซงมันแซงมันว้าว
โอ้นี่ไงโอ้
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
มันสู้มันสู้
เดี๋ยวนะมันมีแกล้งคนอื่นด้วยเหรอ
ไหนลอง
เดี๋ยวนะมันอ๋อมันให้เลือก
โอ
เนี่ยมันเลือกได้เลยว่าอยากจะแกล้งใคร
้ แกล้งคนหน้าแกก่อนเลยคนแรก
ข้างหน้าข้างหน้า
แกล้งคนหน้าได้ด้วยเหรอ
ไอ้คนหน้าเนี่ยแหละ
โทษฐานขัดขืน
แกล้งก็คือเฮ้ยขโมยเงินดีกว่าคนหน้านี่
เอาดิเอาดิ
ขโมยเงินนะครับ
ขโมยถ้าจะขโมยขโมยคนบนสุดเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
เรียบร้อยขโมยเงินแล้วโอเคฉันได้เงินมาแล้วมาเจ้าหมีเตรียมนะ
เอาเลย
ไปไป
สู้มันสู้
สู้ให้จบเลย
ไป
มันสู้อ่ะสู้ให้จบเลยอ่ะสู้ให้จบอ่ะ
ไป
จบยัง
จบแล้ว
น่าจะจบแล้วหมีเอาเลย จะได้
เอา ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
มันสู้มันสู้
เดี๋ยวนะ ใกล้จะถึงแล้วร้านป้า ฉันอยากจะกินอาหารร้านป้ามานานแล้วโอ้โห
หิว
อะไรล่ะคุณยายคุณยายมีอะไร
ยายหิวมากมากเลยอ่ะแล้วเนี่ยคนแก่ก็ยืนรอนานนานนะ
เดี๋ยวนะ
มีเก้าอี้ให้ยายไหม
คุณยาย ยังเรียนอยู่เหรอ
ใช่ฉันน่ะยังเรียนอยู่ฉันเรียนแล้วเรียนอีกเนี่ยเหมือนเรียนซ้ำชั้นน่ะเรียนไม่จบสักทีอ่ะ
ฉันว่านะถ้าเกิดเอาเงินคนข้างหน้าน่าจะได้เยอะมากเลยเนี่ย
เงินคนข้างหน้าเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
คนที่หนึ่งอะนะฉันได้มาแล้วอะ
ไอ้บอดี้ไปแซงสิ
โอเคได้เดี๋ยวฉันย่อยมันเองเอาสู้สู้เอาสู้สู้เอาดิเอาสู้เปล่าสู้อีกไหมเอาไม่สู้แล้วไป
เอาสู้เป้าสู้เป้า
แค่นี้ ตรงนี้เขามาเป็นทีม
<laughs> เป็นไงเป็นไงให้ย่อยเป็นไงให้ย่อยให้ย่อย
ทีมเวิร์กทีมเวิร์ก
เป็นไงวางให้ย่อย
เฮ้ยฉันจะถึงแล้วอะเห็นไหม
เจ้าต่อจะไปโดนจะได้กินข้าวแล้ว
ใกล้แล้ว
ใช่ฉันจะได้กินข้าวร้านป้าแล้ว
ข้างหน้ามันย่อยกันอยู่ ข้างหน้ามันย่อยกันอยู่
เจ้าต่อจะไปโดนย่อยมันดิย่อยมันดิ
ไอ้มันย่อยมันไอ้มันย่อยกันอยู่
โอ๊ยแซงไม่ได้
ย่อยมันอยู่มันย่อย
นี่แน่
อย่างนั้นแหละ
มานี่
เอาสิ
มานี่
เอ
แกนี่มา
อันนี้
เรียบร้อย
แต่ละคน
ร้อยโอ้ยจะเอาเหรอ
ย่อย
โอ้
นี่แน่โอ้ยโอ้ยมันจะเอา
อุ้ยอุ้ย
มันแซงมันแซงมันแซง
เอา เยอะจะตู้ตู้เอาตู้ตู้ออกมาดิ
สู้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 
สู้เหร
เอาตู้ตู้เหรอ่
เหรอนี่แน สู้เหรอฮะ
ตู้เหรอ
อย่อยเหร
ตู้เหรอ
เจ้าหมีอย่ายอมเจ้าหมีอย่ายอมเจ้าหมีอย่ายอม
อย่อยเหร อย่อยเหรอ
นั่นแหละ
โอ้แต่ละคน นี่
ใกล้เราจะต่อตอร์ปิโดใกล้ถึงความฝันของเราแล้วจะได้กินอาหารที่อร่อยที่สุดในโลก
ย่อยเหรอ
ถ้าอาหารไม่อร่อยนะ
แกใช้คำว่าความฝันของเรานี่แกนึกภาพนะแกนี่เรียนตั้งแต่ครูใหญ่รุ่นแรกจนทุกวันนี้ครูใหญ่รุ่นที่3แล้วแกนี่ยังเรียนอยู่เลย
เจ้าบ้าเอ้ย
เฮ้ยเขาเดินได้ด้วยอ่ะดูดิเอาเดินไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
เดินไปต่อคิวข้างหลัง
อ๋อก็คือรับอาหารเรียบร้อยกินเรียบร้อยแล้วเหรอ
ใช่ แกนี่ช่วยด้วยมาไอ้นี่แกนี่ย้อนกลับให้หน่อย อยู่ข้างหลังให้หน่อย
มา ย้อนกลับใช่ไหมได้ได้มามามาเดี๋ยวยายจะคุ้มกันให้
ใช่ใช่
ย่อยมันแกนนี่
นี่ได้ได้ได้ถ้ามันสู้เดี๋ยวจะเจอยายเอง
หน่อย
หนีมาอยู่ข้างหน้ามา
นะขอบคุณ
อ่า
เดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวฉันเองฉันแกนนี่เองเดี๋ยวย่อยให้
เอ้ยเดี๋ยวนะ มันมีข้ามฟรี5 ครั้งด้วยเหรออันนี้จริงปะเนี่ยทางขวาเห็นปะ
ฮะ โอ้เห็นแล้ว
อ๋อต้องไปกดไลค์ในกลุ่มของเขาโอเคยังก่อนเดี๋ยวค่อยไปกดโอเคแล้วก็มีแกล้งคนอันอื่นบ้างอันไหนบ้างปุ๊บชึบขโมยเงินสดอันนี้ขโมยไปแล้วสลับตำแหน่งส่งกลับอ๋อมีส่งกลับด้วย โอเคยังไม่แกล้งดีกว่าตอนนี้มาเดี๋ยวฉันจะแซงแล้วนะเจ้าหมี
แซงเลยแซงเลย
ไป
นี่ไง
อุ๊ยไป
สู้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 
มันไม่ยอมมันไม่ยอมมัน
ไป
สู้
ไม่ยอมมันดื้อมัน
สู้
ไปโอเคนิ่งนิ่งแล้ว
ดื้อ มายัง นี่ไง
มานี่
ลงไป
เอาอีกป่ะอีกป่ะ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
มา
เอา
โอ้โห
combo combo
คอมโบ
มา combo combo มา
มานี่
นี่แน่ถอยไป
ไป
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ใกล้แล้ว
ที่ 3
มานี่
ขอทางหน่อยครับขอทางหน่อย
หลบไปซะ
ขอรัดหน่อย
ครับ
กินข้าว
เย
ขอรับห้น่อยนะมัน
ถึงแล้วร้านป้
โอ้ยมี
สู้ไม่
า
โทษ
เป็นไรไม่เป็นไรมันสู
ฉันย่อยมันให้
้
ดีดีดี
โอ้ยมันสู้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 
อะไรอะไรอะไรเอาเหรออุ้ยหมดตังค์หมด
ทุกคนโอ้เอา
โอ้
โอ้
โหได้
ย
โอ้ยอะไรอ่ะ
ไหม
ได้เลย
โอ้
ทำอย่างนี้เหรอ
โอ้ยมันทำอย่างนี้เหรอโอ้
โอ้โหโอ้โห
เดี๋ยวนะ
มันแซงอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโด
ปล่อยมันย่อยครับปล่อยมันย่อยครับ
ใครอ่ะ
เนี่ยสามตัวมันแซงเราเนี่ย
ดีก็ต้องนี่ฉันจะส่งกลับแล้วนะอย่างเงี้ยที่หนึ่งอ่ะ
ส่งกลับประเทศไปเลยเจ้าต่อตอร์ปิโด
ไปไหนอะ
ส่งเลย
ส่งกลับที่หนึ่งไป
ไป
ส่งกลับประเทศไปเลยแล้วก็แซง
เรียบร้อย
ร้องไห้แล้วมั้งน่ะ
ด้วยเจ้าต่อตอร์ปิโดที่สองแซงมัน
ที่สองเหรอที่สองแซง
แซงเลยแซงเลย
นี่แน่
ใช่ใช่
นี่แน่เรียบร้อยโอเคมาอย่า
นี่ไง มันแกล้งหมีอ่ะ
โอ้มันไม่ยอมมันไม่ยอม
ใครอย่าแกล้งหมีอย่าแกล้งหมี
แกล้งหมีอ่ะที่สามมันแกล้งหมีอ่ะ
เดี๋ยวนะฉันหาไม่เจอมันกดยากอ่ะเอาที่ เดี๋ยวนะขอดูก่อน
โอ้มันแย่งเจ้าต่อตอร์ปิโดด้วย
บอยดีแชงแล้วเออนั่นแหละ
ฮะ
นี่แน
อ่ะดูดิ
่
นี่แน่
เนี่ยมันบังอาจมากนี่แน่
นี่ลงไปเลย
ลงไป
เออ
โอ้ยลงไปซะนี่แน่ไปให้หมดเลยเราสี่
นั่นแหละโอเค
นี่
คนต้องได้กินก่อน
ระดับหัวแถวเขาคุยกันตรงเนี้ย
โอ้โห
ใช่ระดับหัว่แถวคุย
ใช
เนี่ย
กัน
เราอย่าขี้คุยบ้างเดี๋ยวเราจะโดนคนทั้งโรงอาหารลุมพวกเรา
อะไรเอาเหรอสู้สู้
เฮ้ย ดี
ตะลุมบอลกัน
เอา
ดีดี
ข้างหลัง
สู้สู้
เดี๋ยว
เหรอ
เหรอสู้สู้เหรอ
ไหน
ฉันจะเข้าไปแล้วฉันจะเข้าไปแล้ว
เข้าไปแล้วเหรอฮะ
เย้ฉันจะได้กินอาหารกลางวันแล้ว
โอ้ยขอโทษหมีโทษ
เอาละ
นี่ลงไป
เอ้ยทำไมไม่ได้กินน่ะ
เอาทำไมอ่ะเจ้าต่อตอร์ปิโดนายไม่ได้กินได้ไงอ่ะ
หนีขึ้นมา
อ๋อมันต้องรอเวลาเหรอหรือว่าเราต้องกด
กดได้ไหม
ไม่ได้มัน40 วิอ่ะเจ้าหวี
งั้นรอเวลารอเวลา
รอระหว่างนี้ฟาร์มก่อนฟาร์ม
ฟาร์มเงินก่อน
โอเค นี่พวกแกก็คือเดี๋ยวฉันเข้าไปนะเดี๋ยวฉันจะอธิบายให้ฟัง
โอเค
ว่า
ใช่เพราะว่าไม่งั้นฉันจะไม่รู้ว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าอาหารร้านป้าก็มีสีเขียวสีแดงสีเหลืองสีน้ำตาลสีดำด้วยอ่ะ
ไม่เลย
นี่มันอาหารหรือไอติมเนี่ย
ไอติมปะเนี่ยไอติมผัดแน่เลยใช่ไหมคุณป้า
ไอติมผัดไอติมผัด
โอ้ยฉันจะได้เข้าแล้วเจ้าหมีแป๊บนึงนะ
จะได้เข้าแล้วเหรอไหน
5 4 3 2 1 ไปวู้
เอ๊ะเจ้าต่อได้เข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง
ไปแล้ว
อุ๊ยอะไรอ่ะมันฝรั่งระเบิดในท้องของฉันตอนนี้คุณตายแล้ว
อ้าว
อุ้ย
มันฝรั่งระเบิด
มันฝรั่งเดี๋ยวนะอาหารอะไรอ่ะมันฝรั่งระเบิดในท้องอ้าวฉันอยู่บนสวรรค์เหรอเนี่ย
ไม่น่าเชื่อว่าต่อตอร์ปิโดจะได้ขึ้นสวรรค์ด้วยอ่ะทุกทีน่าจะลงนรกนะเนี่ยคนอย่างนี้
<laughs> นี่ไม่นะฉันกินอาหารร้านป้าแล้วฉันตายเหรอเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ
ไม่มันเป็นไปได้ยังไงที่แกได้ขึ้นสวรรค์เนี่ย
แกต้องเซอร์ไพรส์ถ้าแกต้องขึ้นมาแน่นอนฉันเชื่ออย่างนั้น
คนอย่างแกขึ้นสวรรค์ได้คนอย่างฉันนี่คงแบบได้เป็นสวรรค์ชั้น 10แล้วอะ
โอ้ยแต่ว่าบันไดยาวมากเหลือเกินฉันจะดูซิว่าข้างบนมีอะไรเดี๋ยวนะแล้วฉันจะกลับไปเรียนยังไงเนี่ยฉันตายแล้วเนี่ยฉันอยากไปเรียนมากๆเลย
คุณรอดชีวิตจากอาหารกลางวันอย่างไรก็ตามมันฝรั่งระเบิดในท้องคุณและคุณก็ตาย
เฮ้ยข้างบนมีสระน้ำเจ้าหมี
ผีขึ้นสวรรค์แล้วเจ้าต่อตาพี่โด
โอ้ยอย่าบอกนะว่าแกกินอาหารร้านป้าเหมือนกัน
ฉันก็กินอาหารร้านป้าเหมือนกันฉันได้ขึ้นสวรรค์แล้ว
ใคร แล้วแกจะกินทำไมแล้ววะเราต้องกลับไปเรียนนะเจ้าหมีเร็วๆ
ไม่เรียนได้ไหมอยากอยู่บนสวรรค์จะเจอนางฟ้าสวยๆ
ไม่มีมีแต่สระน้ำเห็นไหมเนี่ย
โอ้มีสระน้ำเดี๋ยวต้องมีนางฟ้าสวยๆแน่เลยดูดิ
ดูดิอุ้ยว่ายน้ำได้ด้วยเดี๋ยวนะ
ไอ้ เฮ้ยมีเด็กเด่นด้วย
อ๋อเบรกแดนได้วู้อะแดนแดนแดนอะแดน ทำไมสวรรค์ที่นี่มันน่าเบื่อจังเลยอ่ะ มี item ด้วยเจ้าหมีเนี่ยตรงเนี้ย
ไหน
เนี่ย item อะไรอ่ะ
เอ๊ะได้ขึ้นสวรรค์แล
อุ้ย้เอา
ว
กินแล้วกลายเป็นร่างโคลนอีกคนหนึ่งมาเห็นไหมดูดิ
งับงับ
อุ้ยมีเจ้าหมีอีกตัวขึ้นมาแล้วเนี่ยอันนี้น่าจะ
งับ
speed แน่เลย
อู้กระโดด speed
เออใช่
อันนี้วิ่งเร็ว
เอออุ้ยเจ้าหมีฉันจะกลับไปแล้วเอา
เจ้าต่อตอร์ปิโดกลับไปแล้วเหรอกลับไปลงนรกไปรับใช้ในนรกต่อใช่ไหม
กลับมาต่อแถวเหมือนเดิมอะสิ <laughs> เออเดี๋ยวนะมันจะมีอย่างอื่นบ้างถ้าแกล้งคนอย่างงี้เอา
มาด้วย
นี่ยังไม่เข็ดกับร้านป้าเหรอ
ไม่เข็ด
มีสัญญาณเตือนไฟไหม้ด้วยขอลองได้ปะ
ลองดูสิ
เซิร์ฟนี้99 Robux ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นทุกคนมา ตูดตูด
ไฟไหม้ ไฟไหม้
อุ้ย
ไฟไหม้ครับ
เอา
ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นเลย
แค่นี้เหรอ
แค่เนี้ย99 Robux ไม่ได้อะไรเลยอ่ะเนี่ย
<laughs>
Oh my god
โอเคทุกคนเราก็จบอาหารไว้ร้านป้าเพียงแค่นี้นะครับก็คืออย่ากินร้านป้าคนนี้เด็ดขาดเลยไม่งั้นจะระเบิดท้องแตกตายขึ้นสวรรค์เหมือนพวกเรานะครับไปแล้วเจ้าหมีบ๊ายบายเร็ว
บ๊ายบาย